เรวัช ฉะเดือดโน้ตปมพอเพียง ชี้ไม่รู้ชาติกำเนิดตัวเอง
ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
ที่กูไปทำการ เนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบกูอยากรู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
เรามาอาศัยแผ่นดินพระองค์ท่านอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่สมควรทะลึ่งไม่เข้าเรื่องทำไมไม่แซวเรื่องพ่อเรื่องแม่มึงมั่งเล่า
จากกรณีที่โน้ตอุดมนะคะพูดทอล์กโชว์ในถึงเรื่องของพอเพียงค่ะที่ฉายแบบเต็มผ่านแอปสตรีมมิ่งชื่อดังอย่าง Netflix นะคะซึ่งกล่าวตอนหนึ่งค่ะว่าสารภาพตรงนี้เลยตนเป็นคนไม่รู้จักพออยู่ไม่ได้จริงๆทำเป็นอยากพอเพียงอยากปลูกผักอยากให้คนเห็นคือเราไม่ได้เป็นจริงๆเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็นเราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ไปอยู่เห็นเขาเกี่ยวข้าวถ่ายภาพปุ๊บลง
ที่
IG มันกลับไปห้องแอร์ที่ปลูกจริงๆชาวไร่ชาวนาทั้งนั้นอย่าดัดจริตตนรู้อยู่แล้วตนไม่ใช่เกษตรตอนเด็กๆตนจนมามากพอแล้วไม่ต้องดัดจริตทำเป็นจนตนอยากมีแอร์เย็นๆแรงๆดู
คน ต้น เน็ต
Netflix ได้ทั้งวันไม่มีแมลงหวี่มาตอมตาตน
ต้น
คือผู้บริโภคจากคลิปดังกล่าวนะคะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะซึ่งล่าสุดนะคะพลตำรวจโทอย่างคุณเรวัชกลิ่นเกษรค่ะอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะคะก็ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นนี้นะคะผ่านช่อง
ค่ะ พูด
YouTube โจเรวัชกลิ่นเกษรค่ะตนกล่าวนะคะว่าอยากพูดถึงเรื่องของคุณโน้ตอุดมถือว่าเป็นศิลปินตลกที่จัดรายการทอล์กโชว์ที่มีคนไปสนใจกันเยอะตนเองนะคะก็เคยได้ฟังแต่คุณโน้ตไปพูดอคติกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9 ค่ะคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
โดย ซึ่ง ส่วนตัว เรามา
อาศัยแผ่นดินท่านอยู่แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ควรมายุ่งเรื่องแนวสอนของพระองค์ท่านมีกินมียศมีตำแหน่งก็ยังมาทำไร่ปลูกหญ้ากินแต่นี่เล่นของพระองค์ท่านทำเพื่อพสกนิกรกุราชกุมารประเทศญี่ปุ่นให้ปลานิลมาองค์ท่านเอามาเพาะเลี้ยงและแจกชาวบ้านว่าอย่างอมืองอเท้าที่ดินอะไรก็ปลูกของที่เรากินไม่รู้ชาติกำเนิดตัวเองไปเซลนายกรัฐมนตรีก็ไม่เป็นไรค่ะจะบอกอีกนะคะว่าอย่าไปซื้อบัตรดูเขาค่ะตนไปนั่งดูด้วยวันนั้นจะขึ้นไปถีบบนเวทีไม่งั้นก็เอารองเท้าปาใส่เวทีค่ะ
ตั้ง ต้น ตน สูง มง พระ สอน มี ไม่ ก่อน ค่ะ
ผมมีกิน ผมมียศผมมีตำแหน่ง แต่ผมก็ยังมาทำไร่ ปลูกผักปลูกหญ้ากินรู้จักประหยัดอดออม แต่นี่เล่นของสูงไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะพระองค์ท่านทำเพื่อพระสกนิกรของพระองค์ท่าน มกุฎราชกุมารประเทศญี่ปุ่นให้ปลานิลมาเพื่อให้พระองค์ท่าน ทดลองเสวยพระองค์ท่านยังมาเพาะเลี้ยง และแจกชาวบ้านมีกินกันเพราะว่าเป็นอาหาร นะครับเป็นอาหาร ให้ประชากรไทยแล้วก็สอนว่าอย่าไปงอมืองอเท้ามีที่ดินตรงไหนก็จิ้มปลูกไปปลูกของที่เรากิน มะเขือข่าตะไคร้พืชผักสวนครัว นะครับ ไม่ใช่ไปดัดจริต นะครับ นี่กูไม่รู้นะว่ามึงมาซื้อแพอยู่ที่เมืองกาญน่ะ ทะลึ่ง มึงเป็นใครอ่ะ เมื่อก่อนฟังนะ ตอนเนี้ยกูได้ยินเสียงมึงกูไม่อยากฟังแล้ว อย่าไปดูคอนเสิร์ตมันอีก อย่าไปดูคอนเสิร์ตมัน ไม่เข้าท่า ผมดูแล้วไม่เข้าท่านะครับ